ขอเสียงปรบมือต้อนรับแซ็ค ชุมแพ
สวัสดีครับผม เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออายว่า ว่าคือเสียงไฟ ไอ้ก็ยอมตายเจ้าได้คือกัน ขอหักสองคนลดอ่อนนี้ โชคดีเป็นของเจ้า โชคร้ายไอ้สิรับเอา ไอ้บ่สมน้องก็คือ ว่า มา ขอดังๆกว่านี้ได้ไหมฮะ เฮ็ดที่ปานใด เฮ็ดที่ปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากไกล หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยิน บ่ เป็นจังไดนอความหัก บานเถือกับดักหากหัวใจ ติดกับดักหากคนเดียว ออกบ่ ได้ โอ้ ขอขอสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวลูกทุ่งสแควร์ทุกท่านด้วยแล้วกันนะรวมไปถึง เอฟ ซี แฟนเพลงนะฮะที่มาให้กำลังใจนะครับในวันนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ ขอบคุณครับ จัดแต่มือนะฮะไม่มีอะไรน้ำใจไม่มีทิปอะไรบ้างเลยนะฮะ ไอ้คงทำได้แค่รอถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง ยอมเจ็บยอมให้หัวใจ พังสั่งแค่สั่งสั่งหัวใจเจ้าของ เดินกอดตัวเองไว้ยามเหงา เจ้าก็เขาเขาก็เจ้าคงบ่ห่างเจ้าก็อยู่เคียงหน้า เอาแม่สุขมานะ เขายางผ่านไป บอกแม่มาว่าก็บ่ได้ใจนะ ก็แค่ลงดังดังใจนั่งไว้บ่ได้ เฮ็ดที่ปานใด เฮ็ดที่ปานใดเจ้ากะโบซา นั่งห้องนอนให้ย สงสารใจถูกพอน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากไหล หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่ บอกแม่มาว่าจะบ่ได้ใจนางมา โอ้โหทั้งสองสามคนมีเสียงแค่นี้นะฮะ หรือว่ายังไม่ได้กินข้าวกันนะฮะ นอนห้องนอนแห่งย้อนสงสารใจสงพอน้องก็เคยมองอย่างสาแต่บ่อยากไหน หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยิน บ่ รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพ้ โอ้ โอ้สำหรับอะไรน้ำใจนะครับผมแล้วก็เสียงปรบมือนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณ แม่ๆนะครับผม เอฟ ซี ด้วยก็แล้วกันนะที่ช่วยร้องนะฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่าฮะ มีใครมี แลกแบงค์พันสักใบไหมฮะ ไม่นะฮะคือตอนนี้ กระเป๋าไม่ไม่มีที่จะใส่แล้วตอนนี้ขอขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะฮะ อ่า โอ้ นี่ ขอบคุณเลยฮะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยกันแล้วกันนะอันนี้คุณแม่มาเชียร์ให้นะฮะ อ๋อนึกว่าเอาให้เลยเดี๋ยวโถก็เลยอ่ามา เอาให้ผมถือ อ๋อโอเคฮะแหมแล้วก็กินเวลาคนอื่นไปเยอะเลยเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย เอาโอเคแม่คุณแม่ยืนเที่ยวเลยเนี่ย โอเค เอาคุณแม่ฮะอ่ะเอาแม่เอาแม่เอาตังค์มาก่อนดีกว่านะฮะ ขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ด้วยแล้วกันขอบคุณ เอฟ ซี น้องฟอร์มด้วยกันแล้วกันนะฮะ ที่อุตส่าห์เอาถุงก็แก๊บมาให้นะฮะ ผมไม่ได้ร้องเพลงทีนี้เอออยากได้แต่ตังค์อย่างเดียวเลยทีนี้ไป อ่ะ เอาเดี๋ยวส่งต่อกับผมงานเพลงนี้ก็แล้วกันสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านแฟนเพลงทุกท่านก็แล้วกันนะมา ขอบคุณครับคุณแม่ฮะ โอ้ได้ค่ากะเพราหมูกรอบแล้วนะวันนี้ เยอะ ไป มีไหมฮะใครที่ยังว่างที่ยังโสดมีไหมฮะชูมือสูงหน่อยนะ เชิญ ขอบคุณครับคุณแม่ บ่ได้มาคนเดียวมือนี้มาเที่ยวมาเที่ยวกับหมู่ แม้แต่หมู่กับหมู่มาเป็นแก๊งคู่อ่อนเนาะสู้กันได้ บ่ได้คิดอิจฉาบอกได้เลยว่าสบายสบายเพียงแต่เห็นใจหมู่แล้วตอนเราให้ โอ้ยเนาะอยากโซลาสิตาย สายตา สั่งไล่จากน้องข้า โยนหินถามทางเอ้า ว่ายังว่างอยู่บ่ ขอบคุณนะ โสดครับจีบเลยครับแฟนผมบ่มี ผู้หญิงเต็มก็อยู่นี่มีแต่แฟนหมู่ ว่าครับโสดครับจีบรอครับผมบ่มีคู่อย่ากีดกันเฮาเด้อ อย่าอิจฉาเฮาเด้อ โอ้ยน้อง เออ บ่ได้มาคนเดียว ทุกคืนทุกคืน เที่ยวบ้านกับเที่ยวย่างที่กัน อ่อยน้องหมู่ เปิดหูเปิดตาบอกได้เลยว่ามักหลายมักหลายบ่ต้องห่วงเด้อกลับผู้เดียวก็ได้โอ้ เป็นโสดละสบาย ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับโอ้ยหวานมาแล้วเว้ย ขอบคุณคุณแม่นะขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม อ๋อคุณคุณป้านะฮะแหมขอบคุณฮะ เสียบเลยฮะ ขอบคุณจ้า สายตา สั่นในจากบอกข้า โยนหินถามทาง อยู่บ่ เอาวางครับบ้านโสดครับจีบได้ครับแฟนผมบ่มี ผู้หญิงเต็มโต๊ะอยู่นี่มีแต่แฟนหมู่ ว่างครับ โสดครับจีบรอครับผมบ่มีคู่ อย่ากีดกันเฮาเด้อ อย่าอิจฉาเฮาเด้อ โอ้ย ว่า โสดครับจีบได้ครับแฟนผมบ่มี ผู้หญิงเต็มโต๊ะอยู่มีแต่แฟน เอ้าว่างครับไปไป จีบก่อนครับผมบอกมีคงอย่าอิจฉาเขาดำอย่าอิจฉาเขาดำโอ้ยน้องฉันที่ชายดักทา โอ้ยน้องน้องน้อง เอาผมขอร้อง ร้องสองเพลงพอได้ไหมฮะ นอกนั้นเดี๋ยวผมจะเก็บใช้เวลาเก็บตังค์นะฮะ โอ้คุณขอบคุณคุณแม่น้องฟอร์มด้วยนะ มาอีกแล้วห้าร้อยแล้วนะ ครับของผมนะไม่จำเป็นต้องทำเป็นทัวร์มาก็ได้ฮะ ขอเป็นแบงค์ตอนทำแบงค์เดียวจบเลยฮะ อ่ะคุณแม่มามาครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี น้องฟอร์มด้วยกันแล้วกันนะครับญาติน้องฟอร์มด้วยกันแล้วกันนะฮะ ที่ สงสารนะฮะแซ็คชุมแพนะฮะ อ๋อคุณแม่น้องฟอร์มเวท ก็อ่าแล้วก็ขอบอ่ารวมไปถึง เอฟ ซี น้องหนันด้วยกันแล้วกันนะฮะ หนันจันทพรนะฮะ อ๋อไม่ใช่หนักไม่ทองคำสิฮะแม่คุณแม่ก็ไม่แก้มาเพื่อนเถอะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปสนุกกันต่อกับผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันนะฮะอะไรครับแม่ คือเป็นแต่หักแถวจริงขอบคุณอะไรครับ เอาไปเรียนให้ทันทีเดี๋ยวผมไม่ง่ายนะ โงงานสายไปสิของแขกกับอายบ่เจ้าสิไป กับอายบ่ ลา เอาใครที่ชอบเป็นสายไปแล้วชูมือหน่อยแล้ว มีแม่สายไปแล้วด้านหน้าเวทีฮะขอบคุณครับผม เดี๋ยวคุณลุงเขาใจดีมากเลยเห็นทุกปีเลยเวลาที่มา เฮ้ย ชิกู เจ้ามั่นใจสำไรที่เลือกอายมาเป็นแฟน ทั้งที่อายยังบ่มีหยังคือกล้ามันผูกแขน แต่งก็บ่ทันได้แต่งเงินผูกแขนก็ยังบ่มี มีแต่ใจฮักจริงสิกินได้ผู้เดียว โอ้ รักอายบอกนี้ โอ้ ว่าหากเจ้า อี อี ถ้ามีเรือลำใหญ่พาเจ้าไปสิสิไปบนนอ พาเจ้าไปฮอดฟังมีเงินมีทองที่ไปบ่ หรือสิทนกินต้มมามาในห้องเศร้ามอสอ ผู้บ่นอ มาให้บอกแก บ่แม่นสายแต่สิพร้อมเพกับอ้ายบ่เจ้าสิไป ต่อกับอ้ายบ่ลาทำมันใจเป้าบ่ใจมา
ไม่ค่อยได้ไป
ที่หน้ามันที่ใจ บ่แม่นสายแต่สิทุ่มเททั้งกายใจกุมมือเจ้าไว้ลมหายใจคือเจ้าสิอยู่สิตายอ้ายสัญญาว่าหากเจ้าสิหากเจ้า เดียว เฮ้ย มา มา หากมีเรือลำใหญ่พาเจ้าไปสิสิไปก่อน ถ้าเจ้าไปฮอดฟังมีเงินมีทองสิไปบ่ หรือสิทนและกินและต้มมามาในห้องเศร้า โอ้เสียงดังจังเลยนะ ไอ้สิกินต่อบ่นอ ซอยบอกแก บ่แม่นสายแต่สิทองเพกับไอ้บ่เจ้าสิไปต่อกับไอ้บ่ลาทำมันใจเป้าบ่ใจมาที่หน้ามันที่ใจ บ่แม่นสายแต่สิทุ่มเททั้งกายใจกุมมือเจ้าไว้ลมหายใจคือเจ้าสิอยู่สิตายไอ้สัญญาว่าหากเจ้าสิหากเจ้า เดียว ไอ้บ่มีเงินหลักชาบ้างก็ว่าใจของเจ้ามันใช้ต้องทนตายน้ำกันเขาบอกอยากสายเปแต่เขาคือสายเก โยกได้นะฮะ โยกได้เต้นได้นะฮะร้องไม่ได้เต้นไม่ได้โยกไม่ได้ก็ขับปิดปากด่าลูกน้องก็ได้นะฮะ หรือว่าคือเราทำมาหากินก็ได้บอกแม่นสายแต่สิท้องแท้กับไอ้บ่เจ้าสิไป ต่อกับไอ้บ่ละก็มันใจเป้าบ่ใจมาที่หน้ามันที่ใจ บ่แม่นสายแต่สิทุ่มเททั้งกายใจ มือเจ้าไว้ลมหายใจคือเจ้า สิตายไอ้สัญญา หาเจ้าสิหาเจ้า เดียว สิอยู่สิตายไอ้สัญญา หาเจ้า สิหาเจ้าผู้เดียว ขอบคุณหน้าเวทีด้วยกันแล้วกันนะที่ช่วยกันสนุกสนานนะฮะครับผม อ่ะ เอาเอาอีกเพลงหรือว่าเอาอีกคนขึ้นมาเลยฮะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเพลง เออ เอาเอาอีกพัน จะบ้ากระมังอ่ะนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปพบกับศิลปินท่านต่อไปนะฮะเดี๋ยวขอส่งท้ายกับผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันนะฮะเป็นผลงานเพลงใหม่ของผมนะฮะก็ยังไงก็ขอฝากทุกท่านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยกันแล้วกันกับผลงานเพลงโปรดนะครับผม วันนี้รู้สึกคุ้มค่ามากเลยขึ้นคนแรกได้เปรียบถือว่าได้เปรียบฮะเวลามีเยอะฮะเดี๋ยวเขาก็จะไปบีบเวลาคนข้างหลังต่อ โปรดไอว่าไอตรง แล้วก็คงบ่คิดหลายไป แม้ว่าสิ่งหักเจ้าหลายปานใด ขึ้นฮอดสิตายก็คงบ่เคย เที่ยวไปจงของที่เคยอยากสิเธอจะตั้งรักขอให้บอกคนบอกให้ย้ำเจ้าแห่งเอียงกับไอไว้เจ้าเคยเยี่ยมหัวใจ ไอจน บนเหลือทิ้ง ปล่อยไอ้มันตายไปเองบอกดีดีกว่าหัวใจ ดีกว่าให้เจ้ากลับมาทำรักเพราะว่าเขาเริ่มไม่บ่มี อีกแล้ว เจ้าจำได้บ่ เจ้าแห่งให้อายเสียใจ จำบ่ได้ที่ไว้ ห้องให้มือเจ้าเอาไป เข้ามาแทนกัน สิตัวสิโตเอียงกันอีกไอ้บ่มันควายช่วยทำมันจบต้องรักของหักของเราตั้งแต่ที่เข้ามาแทนไอ้ที่อ่อนที่วอนที่มีน้ำตาเวลาเจ้าบ่เลยอภัยเจ้าจำได้บอกขอใครว่าเจ้านั้นทิ้งกันไป โอ้ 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 ฝากไว้ด้วยนะครับกับผลงานเพลงใหม่ของแซ็คชุมแพกับผลงานเพลงตรงนะฮะสามารถเข้าไปชมได้นะฮะในช่อง Big Love Music แล้วก็ต้นไม้มิวสิกนะครับผม ปล่อยให้อายมันตายไปเองมองนี่ดีกว่าบ่ใจ ดีกว่าให้เจ้ากลับมาทำร้ายคำว่าเฮาเริ่มไม่บ่มี อีกแล้ว เจ้าจำได้บ่ เจ้าเฮ็ดให้อายเสียใจ จำบ่ได้ดีว่าอายห้องไห้เมื่อที่เจ้าเอา เข้ามาแทนกัน ปล่อยอายมันตายไป มองนี่ดีกว่าบ่ใจ ดีกว่าให้เจ้ากลับมาทำรักคำว่าเฮาเริ่มไม่มี อีกแล้ว เจ้าจำได้บ่ เจ้าเฮ็ดให้อายเสียใจ จำบ่ได้ดีว่าอายห้องไห้เมื่อที่เจ้าเอาไผ เข้ามาแทนกัน สิตัวสิต้องยังกันอีกไอ้บ่เป็นไผสุดท้ายมันจบลงแล้วก็มาของเขาที่เข้ามาแทนอายที่อ่อนที่บ่ที่เหลือตาเวลาเจ้าบ่เหลือไผเจ้าจำได้บ่ความตายว่าเจ้านั้นทิ้งกันไปเอง โอ้ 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 ว่าเจ้านั้นทิ้งกันไปเอง ขอบคุณครับ ครับวันนี้นะครับแซ็ค ชุมแพก็ต้องขอขอบคุณไปทางลูกทุ่งสแควร์นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนเพลงทุกท่านนะครับวันนี้ที่มาให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็มาร่วมสนุกด้วยกันนานๆสามปีนะฮะที่เราไม่ได้เจอเจอกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวไปพบกับศิลปินท่านต่อไปฮะเสียง